สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันปีใหม่ไทยนะคะ ขอให้ทุกๆคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะไฮดี้นะคะมิสแกรนด์ภูเก็ตค่ะ ในปีใหม่ไทยปีนี้นะคะไฮดี้ก็อยากจะอวยพรให้ทุกคนนะคะ มีความสุข มีแต่สุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ใครเจอปัญหาอะไรหรือว่าอุปสรรคอะไรขอให้ผ่านพ้นไปได้ในเร็ววันนี้ค่ะ แล้วก็คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการเลยนะคะ แล้วก็อย่าเมาแล้วขับนะคะทุกคน ขับขี่ปลอดภัยไปเที่ยวกันอย่างสนุกสนาน แต่ก็มีสติกันตลอดเวลานะคะ อยากจะฝากเรื่องนี้ด้วยแล้วก็ Happy Thai New Year นะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะทุกคนค่ะ ปีใหม่ไทยปีนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดปีเลยนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาค่ะ ร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเลยนะคะ และขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เวลาไปไหนมาไหนก็อย่าลืมป้องกันตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าโรคระบาดของเรายังไม่หมดไปค่ะ
วันปีใหม่ไทยนะคะ ก็วันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ คิดเงินก็ได้เงิน คิดทองก็ได้ทองค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ